เธอคือเทวดาเทวดา
เฮ้ยฟังผมก่อนครับคุณสำรวมฟังก่อนครับฟังก่อน
ไม่ฟัง พาผมมาจับฉันใช่ไหม ตาย ต้องตาย ไม่ใช่อ่ะ ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรบ้างครับคุณสำรวมคุณสำรวม เป็นไรบ้างครับคุณสำรวมเป็นไรบ้างครับ
แกตาย ทำไมมันติดนะ
ไปยายา โลกเกตโอ้ย
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วไอ้จัด จัดการมัน
ไม่กลัวไม่กลัว
กลัวเหรอได้งั้นพี่เคลียร์เอง
เอาเลย ผมไม่ชอบความรุนแรงครับ
เนี่ยนะ
ไม่ชอบความรุนแรง ผมตกใจอะครับโอ้ย ทุกคนครับผมว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้หญิงทุกคนในชุมชนนะครับเราต้องสั่งสอนมันให้เข็ดเลยนะครับ
ใช่ใช่
อย่างนี้เจือนทิ้งเลยดีไหม น้อยกระทวงแล้วยังอยากจะชอบ
จะโหดไปหรือเปล่าพี่เสีย แต่จะว่าไปก็ไม่เลวนะครับ
คุณพี่มาผมขอเสนอนะเดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยตุ้ยมันคนละหมัดเอาให้หนำใจไปเลยดีไหมครับตุ้ยไข่ตุ้ยไข่
แต่เราจะเจ็บมือเกินไปหรือเปล่าครับ
โอ้ย
เป็นไปได้ครับ
ไปตุ้ยคนแบบลนๆมันจะไปได้เรื่องอะไร เอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันดีกว่า
เออดีจอชอบมันตกนรกทั้งเป็นดิ
แน่
โอ้ยนี่ถึงเขาคนนี้จะทำผิดจริงเนี่ยนะเราก็ไม่ควรใช้สารเตี้ยกับเขาแบบนี้นะ
คุณพลอยสายครับทุกคนครับรู้ไหมครับว่าไอ้พวกที่ชอบทำอนาจารผู้หญิงแบบนี้นะครับ ในหลายประเทศนะครับเขาลงโทษมันด้วยการปาหินใส่มันจนตายเลยนะครับ คุณสำรวมครับคุณเป็นเจ้าทุกข์คุณจะว่ายังไงครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ครับ
อุ้ยนี่พี่สำรวม แค่จับส่งตำรวจก็พอมั้ง
ทำแบบนั้นอ่ะมันไม่สาแก่ใจพี่
ใช่
เจ็บใจนัก เห็นฉันสวยหน่อยแล้วจกกินตามอำเภอใจเหรอ
มีสติกันหน่อยได้ไหม ค้นตัวเขาดูหรือยังเผื่อเจอหลักฐานว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย สาธุนี่นายหายโกรธฉันแล้วเหรอ
ค้นตัวเขาดูก่อนไป
จอร์จ
ฮะ
ไปค้นตัวเขาดูซิว่ามีอะไร
โหได้เลย
การเลยจอร์จ
มัดแล้วสู้ไม่ได้อยู่แล้วค้น
หาเจอไหมจอร์จ
อย่ายึกยักอย่ายึกยัก
หาเจอไหมจอร์จ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่
หาเจอไหมจอร์จโอ้โหเก่งแล้ว
นี่ดูเลย นี่เลย
เฮ้ย นี่มันช่างซ่อมท่อประปาเนี่ย นี่ใบสั่งงานเขาเขียนว่าลูกค้าชื่อคุณสำรวมขาวสะอาดซ่อมท่อประปาร้านแฮไฮโซเนี่ย
นั่นไงโรคจิตชัดๆว้า ช่างซ่อมท่อประปา
เอาผ้าปิดปากเขาออกก่อนได้ไหมล่ะ
จอร์จนี่เอาผ้าปิดปากเขาออกก่อนสิ
อ๋อได้
คือผมมาหาคุณสำรวมอ่ะเพราะว่าจะมาซ่อมท่อประปาครับ
เออแล้ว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 ทำไมต้องทำท่าเก่ายิกยักยิกยักส่งเสียงเราเด้งหน้าเด้งหลังด้วยเล่า
ก็ผมเป็นโรคแพ้เหงื่อ ร้อนที่ไรก็เป็นเรื่องทุกทีอ่ะ
ชิกะมาเซลอนฉันรู้แกฆ่าเขาแล้วเก็บใบนี้ไว้ใช่ไหม
ช่วยด้วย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 ไอ้โรคจิตไอ้โรคจิตมันกลับมาอีกแล้วอ่ะ
ใจเย็นไว้สำลีน้องรักเฮ้ จับมันไว้แล้ว
คนนี้ใครอ่ะ
ก็นี่ไงไอ้โรคจิตที่มันมาถามหาพี่แล้วมันโชว์ชายน้อยสำลีไงเล่า เนี่ยเนี่ย
นี่นี่
ฮะ คนนี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ไอ้คนนั้นน่ะมันวิ่งหนีไปนู่นแล้วอ่ะ อ้าว งั้นก็
ครับ
คราวหน้าดูให้มันดีๆก่อนล่ะจะจับใครมาก็
มันก็ไม่แน่นะครับ อาจจะ ปลอมตัวมาก็ได้นะ
สาธุ
รวมครับ
คุณสัง คุณสังคะ คุณสัง สำรวมขอโทษ ถ้ายังไม่หายโกรธจะให้ชดใช้ด้วยวิธีไหนก็ได้นะ ยินดี
แต่ผมรับไม่ได้
เกรงใจเหรอคะ
เขารังเกียจ
แค่เรื่องซ่อมท่อประปาไม่น่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ทีหลังหัดฟังกันบ้างไม่ใช่ตกใจจนสติแตกแบบนี้ ถ้าสวยสักนิดนึงจะไม่ว่าเลย
เพราะเสียกวงคนเดียวเลย ทำเครื่องช็อตอะไรมาก็ไม่รู้ให้มาช็อตเขาตัวฉันน่ะเกือบตาย
อ้าว
พี่เพชรกับจอร์จก็เหมือนกัน ทำสเปรย์พริกไทย เข้าปากฉันเนี่ยหายใจไม่ออก
อ้าว
เพราะสำลีอีกคนหนึ่ง หนังสือสำลีอ่ะทำให้พี่จินตนาการภาพไปต่างๆนานา
เหรอ ขอโทษนะแล้วใครกันน้าที่ดูหนังฆาตกรโรคจิตจนขึ้นสมองอ่ะ
อ้าว เขาเอง ว่า แย่จัง แย่นะ
สาธุ ถ้าคราวนี้นายเดินหนีฉันอีกอ่ะโดนดีแน่ ถึงคุณพีมาเขาจะมีเงิน มีเส้นสาย มีความรู้ เป็นที่ปรึกษาได้ให้เรื่องงานอ่ะ แต่บางอย่างอ่ะ เขาก็แทนที่นายไม่ได้นะ
สำหรับคุณน่ะ ผมเป็นอะไร
ก็ เป็นสติ แล้วก็กำลังใจไง นี่ รู้ไหม นายเป็นสติให้ฉันตลอดเลยนะ
จริงเหรอ
จะทำอะไร ท่านน่ะสิ จะทำอะไรเนี่ย
ถึงเวลาที่พระเอกตัวจริงต้องทำหน้าที่แล้ว บอกให้นะเหนื่อยเปล่านายไม่มีทางทำลายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลงได้หรอก เอ๊ะหรือนายอยากจะมีความสัมพันธ์แบบนั้นบ้าง โอ้ไม่ได้นะมันผิดวิสัยของจอมมารนะเคยบอกแล้วไงว่า คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
กลัวเพลงนี้พอพออย่าร้อง
คนละที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
โอ๊ย ใจร้ายอ่ะเห็นน้องสวยเลยแกล้งเลย
เฮ้ย โรคจิต
เล็กจัง
จะโชว์หนอนหนอ
สำลีไปเอาแว่นมาส่องสิ
เอามาทำไมอ่ะ เอามาขยายให้เห็นชัดขึ้นน่ะเหรอ
โอ้ยพี่ว่าหาได้มาดีกว่าจะได้เอามาสนเข็มอ่ะ โอ้ นี่ ว่าไง มีอะไรจะโชว์อีกไหม
พวกโรคจิต
เออ พลอยสายคุณเก่งมากๆเลยพลอยสายยอดเยี่ยมเลยอะ
อ่านี่ถ้าเรายิ่งตกใจเนี่ยนะพวกเนี้ยมันจะยิ่งชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้มันเสียความมั่นใจมันจะได้ไม่กลับมาอีก
โอ้แล้วแล้วคุณไม่กลัวเลยเหรอ
กลัวเด้อ ตอนนี้ติดตายเลยอ่ะเอ้ย
ในระยะเผาขน หัวใจพี่จะวาย
การกลัวจนสติแตกอาจทำให้เรามองเห็นภัยอันตรายใหญ่กว่าความเป็นจริงแต่ถ้ากลัวแล้วตั้งสติจะทำให้เราพบกับหนทางป้องกันตัวและเอาตัวรอด สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ